ห้า วิธีออกจากชีวิตส้นตีนที่ทำให้เราดูแย่ หนึ่ง. หยุดคบกับคนปากหมาที่มีแต่ดึงพลังชีวิตเรา คนบางคนมีแต่ทำให้เราหมดแรง หมดไฟ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกแย่กว่าเดิม ห่างออกมาเถอะชีวิตจะเบาขึ้นทันทีครับ สอง. เลิกบ่นว่ามันทำไม่ได้ หรือมันยากเกินไป ยิ่งบ่นชีวิตยิ่งแย่ พอเริ่มลงมือจริง ๆ จะรู้เลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ แค่ใจเรายอมเริ่มหรือยังเท่านั้น สาม. เลิกขี้เกียจวางมือถือแล้วไปทำงานซะ ความสำเร็จไม่ได้มาจากแรงบันดาลใจ แต่มาจากการเริ่มทำเดี๋ยวนี้ มือถือนี่แหละ ตัวดูดเวลาอันดับหนึ่งต้องวางให้ได้ครับ สี่. เลิกทำตัวเป็นเด็กน้อยที่เอาแต่หนีปัญหา ปัญหายิ่งหนีมันยิ่งวิ่งตาม แต่ถ้าหยุดแล้วหันหน้าไปชนสักครั้ง จะพบว่ามันเล็กกว่าที่เรากลัวเยอะมาก ห้า. จงเสพโซเชียลมีเดียให้เป็นเวลา ไม่ต้องเลิกเล่น แต่ต้องคุมเวลาให้ได้ เพราะโซเชียลคือหลุมดูดชั่วโมงชีวิต ถ้าไม่ระวังจะหมดวันไปแบบไม่ได้อะไรเลย ถ้าทำได้แค่ ห้า ข้อนี้ ชีวิตท่านจะเจริญ และจะสามารถออกจากชีวิตห่วยๆ ที่ไม่ต้องการสักทีครับ